ดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเนยถั่วกันนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูเพื่อสุขภาพวัตถุดิบวันนี้มีแค่ถั่วลิสงนะคะ อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าหากใครอยากจะ เพิ่มรสหวานนะคะ ให้ใส่น้ำผึ้งน้ำตาล หรือว่าเกลือลงไปนะคะ แต่ของเราวันนี้เราจะเป็นเมนูสุขภาพจริงๆ วัตถุดิบมาแล้วนะคะ เอาถั่วไปล้างค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยมาผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วนำไปคั่ว ถ้าใครไม่คั่วก็เอาไปใส่เครื่องอบนะคะ รอจนหายร้อนค่ะ พอหายร้อนแล้วเนี่ย ถ้ามีเปลือกเราก็เอาเปลือกออกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเม็ดแบบซีกหรือว่าที่เขาเลาะเปลือกแล้วเนี่ย เราก็เอาไปปั่นได้เลยค่ะ ทยอยปั่นนะคะ ปั่นจนเป็นผงค่ะ เราต้องพักเครื่องบ้างนะคะ เพราะว่ากำลังมอเตอร์ของเราเนี่ยบางเครื่องไม่เหมือนกันค่ะ อาจจะไหม้ได้หรือว่าน็อกไปเลย ของเราปั่นๆหยุดๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ วันนี้เราใช้ถั่วอยู่ที่ประมาณ 200 กรัมถึง 250 กรัมนะคะ พอปั่นมาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไปใส่ขวดโหลได้เลยนะคะ จะนำไปทานเองนะคะ หรือว่านำไปจำหน่ายก็ได้ค่ะ รับรองความฟิน 100% แน่นอน